ครับนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมแอดมินเฮนคูนะครับส่วนคนนี้ชื่อ
ลุงกาครับ
ลุ งกานั่นเองครับวันนี้ลุงกาเขาแบบว่าเขาไม่อยากเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงครับเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวเด็กๆตกใจ
ตกใจ
ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข่าวนะครับโปรโมชั่นเติมปุ๊บลุ้นรับมังกรบินนั่นเองนะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับถึง 4 มีนาคมครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยจะเป็น ให้เพื่อนๆเนี่ยเติมครบทุก 300 บาทนะครับจะได้รับ1สิทธิ์1ชื่อนะครับในการจับฉลากตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ของรางวัลวันนี้มีแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ
มี3รางวัลครับผมก็เป็น
มีสาม
สัตว์ขี่พาหนะมังกรบินออฟฟ้าความเร็ววิ่ง 120% นะครับก็จะเอามาแจกให้เลย3รางวัลออฟฟ้า
แจกฟรีๆเลยเนาะ
ครับผมก็แจกให้สำหรับผู้ที่เติมเงินผ่านเงื่อนไขครับกับจากโปรโมชั่นเติมเงินครบทุกๆ300 บาทจะได้1สิทธิ์นะครับยิ่งเติมมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ
โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
ลุงกะ เดี๋ยวลุงกะพร้อมนะครับลุงกะจับเลยครับอันนี้เราเริ่มจากของรางวัลที่1ที่3เนี่ยคือของเหมือนกันนะฮะ
ของเหมือนกันหมด
โอเคครับ
มี 3คนครับ
โอเคครับเดี๋ยวจับปุ๊บเนี่ยให้กล้องซูมมานิดนึงนะครับเพื่อเป็นการไม่สงสัย
คนที่1 ครับ
ใส่หน้ากากไว้หนึ่งนะครับลุงกะ
ID IMGICHXX ครับผม
ครับซูมหน่อยครับซูมหน่อยครับ
ไหม ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวประกาศให้ผู้โชคดี
โอเคครับนี่นะครับผู้โชคดีคนที่1นะฮะ
คนที่2ครับ
จับมาครับลุงกาจับเลยครับ คนที่2ได้แก่ เดี๋ยวผมดูให้นะ รายชื่อที่2ได้แก่คุณ SOM
เปลี่ยนไหมอันนี้เปลี่ยนไหม
เดี๋ยวผมดูให้อันนี้คือมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอดีที่มันชัดมาแล้วกัน
นี้ครับ
อันนี้ครับ สำหรับคนสุดท้ายครับรางวัลที่3ครับได้แก่
BOSSTWOXX ครับผม
G ครับเดี๋ยว3รางวัลนี้เนี่ยรอติดตามบนแฟนเพจนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ลางๆก็ได้ครับไม่เป็นไร ใช่ไหมนี่นะครับ ID ที่2นะครับ แล้วก็ ID ที่3นะอันนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับรายชื่อ3คนนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเคลียร์คลังนะครับคุณลูกกาครับเคลียร์คลังได้ไหมครับเคลียร์ให้แบบว่า
ครับผม ก็เหลือช่องว่างไว้ในคลังในที่มอครับผมแล้วก็เดี๋ยวไม่เกิน5 วันยังไงเดี๋ยวลูกกาแอดเข้าตัวสล็อตให้ครับผม
จัดไปครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆ ID ทุกๆการเติมนะครับ
ครับผม
ที่อุดหนุน แล้วก็มาร่วมสนุกกับของเรานะฮะ
เกมนี้ ใช่ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยจะมีเรื่อยๆนะครับใช่ไหมครับคุณกะ
แน่นอนครับยังไงผมเตรียมโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆรวมถึงแพทนะครับโดยเฉพาะของเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมที่จะเข้ามาเกี่ยวกับอาชีพใหม่อาชีพที่10นะครับผมอาชีพแฟร์นะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ ไต้หวันเพิ่งอัปเดตไปสดๆร้อนๆเลยซึ่งไทยก็ขออินเทรนด์ตามกระแสของเขาหน่อยนะครับส่วนรายละเอียดใน คืบหน้าเดี๋ยวจะทางลุงกากับทางเทนคุงจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆชาว Legendary Hero ได้รับทราบกันทางแฟนเพจนะครับผมโอเค
ครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเติมปุ๊บลุ้นรับมังกรบินนะครับ
ครับผม
ยังไงขอแสดงความยินดีกับ3ท่าน3 ID นี้ด้วยนะฮะครับเดี๋ยวยังไงก็วันนี้เราสองคนนะครับลุงกากับผมเทงคุงนะครับต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ